MST08 สแตม เกศวรินทร์ ศรีปิ่นเป้า วันนี้สแตมมาพูดเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตค่ะ อย่างแรกเลยสแตมอยากบอกว่า ทุกคนรอบตัวสแตมอะค่ะ พูดว่าสแตมเป็นคนที่ร่าเริง แล้วก็สดใสมากๆ แต่ความจริงแล้วไม่มีใครรู้เลยว่าสแตมเคยผ่านจุดที่สแตมไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว แตมไม่อยากตื่นมาในวันพรุ่งนี้อีกแล้ว อยากจะกระโดดน้ำไปเลย หรือวิ่งออกไปให้รถชนไปเลย แต่ไม่อยากมีวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยที่ณตอนนั้นแต่ไม่รู้เลยว่าความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วแตมต้องจัดการมันยังไง แตมถามกับตัวเองว่า แล้วในทุกๆวันแตมยังมีความสุขอยู่ไหม แตมตอบว่าแตมยังมีความสุขแล้วแตมยังมีความทุกข์ค่ะ ในใจมันเลยตอบว่า งั้นถ้ามีความสุขทำไมจึงไม่ใช้ชีวิตต่อไป แตมเลยด้วยภาระหน้าที่แล้วก็ความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะคะ มันทำให้แตมใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งแตมได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เพื่อนก็เป็นบุคลิกคล้ายๆกับสแตมเลย มีความร่าเริงสดใสตลกเฮฮาเหมือนกัน แต่ว่าเราเคยทำงานร่วมกันค่ะ แล้วเพื่อนได้รับ feedback ที่ค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนกับจิตใจ แล้วเขาแสดงออกด้วยการกรีดออกมาณตรงนั้นเลย แล้วก็ล้มลงชักกับพื้นค่ะ ณ ตอนนั้นแต่มองว่า เฮ้ย นี่มันคือเกิดอะไรขึ้น ทำไมเพื่อนถึงทำแบบนั้น ผู้คนรอบข้างค่ะ ก็ไม่เข้าใจ บางคนพูดว่า นี่คือการเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า เป็นบ้าหรือเปล่า แต่เรามารู้ทีหลังค่ะว่าเพื่อนกำลังเผชิญกับโรคเกี่ยวกับด้านจิตใจ เพื่อนเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ นั่นหมายความว่าเพื่อนมีสุขภาพจิตที่ย่ำแย่มากๆ แล้วมันทำให้แตมรู้ว่าการที่เรามองคนภายนอกเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าณจุดๆนั้นสุขภาพจิตของคนรอบข้างเป็นยังไง และบางครั้งแตมก็ยังไม่รู้ตัวเองค่ะว่าณตอนนี้สุขภาพจิตของแตมเป็นอย่างไรบ้าง ปัจจุบันสถิติของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ บอกไว้ว่าคนไทยเผชิญกับโรคซึมเศร้าค่ะ มากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน และมีผลที่จะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ แต่เลยมองว่าสังคมเรากำลังละเลยกับเรื่องสุขภาพจิตไปค่ะ โดยกรมอนามัยยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้คนรู้ถึงโรคนี้ หรือรู้ถึงการจัดการเกี่ยวกับโรคจิตเภทหรือจิตเวชมากกว่านี้ค่ะ บางคนเพื่อนของแตมยังมีคนที่รู้สึกว่ากำลังเผชิญกับโรคต่างๆ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเข้าถึงคุณหมอหรือกรมอนามัยอย่างไร แต่คิดว่าเราควรจะมีการประชาสัมพันธ์มากขึ้น ใส่ใจดูแลสุขภาพจิตมากขึ้น ดังนั้นแตมเลยว่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะตอนนี้ มันทำให้แตมคิดว่าการดูแลสุขภาพจิตของเรา มันเป็นเรื่องที่เราควรจะทำทั้งกับตัวเราเองและกับผู้อื่น ระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังการกระทำ ไม่เสียดสีไม่บั่นทอนผู้อื่นและตนเอง มันจะเป็นทางที่ดีที่สุดค่ะ หากตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับโรคนี้หรือมีความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น แตมอยากจะให้ทุกคนนะคะ ปรึกษาหมอเลย ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเขิน แตมคิดว่าโรคนี้มันเป็นธรรมชาติมากๆ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน และแตมเชื่อว่ามันหายได้ค่ะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของคนรอบข้าง สุขภาพจิตของตัวเองด้วย และแตมเชื่อว่าสุขภาพจิตที่ดี มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของมนุษย์ค่ะ ให้ใช้ชีวิตได้ดีและมีความสุขมากต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
ขาย หาย
หมดละ
เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
Media Professional Wellness Training Institute อยากสร้างธุรกิจ Wellness แบบมืออาชีพ เราช่วยคุณได้ Media